สวัสดีค่ะ เมื่อวานเพื่อนๆรับชมจันทราอัสดงกันหรือยัง คลิปนี้อาจจะมาสปอยซีรีส์ตอนที่ 17 ให้เพื่อนๆทุกคนรับฟังกันค่ะ ขอเท้าความก่อนนิดนึง ตอนที่ 15 และ 16 จะเล่าถึงเผ่าหอยมุกของนางเอกซางจิว ซึ่งถูกเทียนฮวนบงการ สังหารจนสิ้นเผ่าพันธุ์ เหลือนางเอกเพียงคนเดียวที่รอดชีวิต เทียนฮวนยิ้มร่าสบายใจกลับสวรรค์ นางเอกกลับร้องไห้แก้มนวลอาบน้ำตา ด้วยความคับแค้นใจ ตัวนางไร้ไขกระดูกเซียน จิตมารที่อยู่ในร่าง ที่ตลอดมามีกระดูกเซียนคอยช่วยเหลือ วันนี้ไอมารในกายได้แตกซ่าน นางเอกจากผู้น้อยสู่กายมาร ดาบหยุดวารีของล้ำค่า ของเผ่าพันธุ์และเป็นดาบของพี่ชายสร้างหยกพี่ชายของนางด้วย บัดนี้มันได้ตกทอดมาสู่มือของนางเอก ความแค้นที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่มีทางจบลงอย่างง่ายดาย นางเอกเหาะขึ้นฟ้าแดนสวรรค์ จัดการทหารยามหน้าประตู เข้าโถงประตูใหญ่ฟาดฟันกับเทียนฮวน ต่อมานางเอกยังได้ชำระความแค้นด้วยการถอนไขกระดูกเซียน และจับเทียนฮวนไปจุ่มน้ำมลาน เอาคืนแบบเดียวกันกับที่เทียนฮวนเคยทำใส่นาง จากนั้นจึงได้บดขยี้ไขกระดูกเซียนของเทียนฮวนให้กลายเป็นผุยผง ฝ่ายพระเอกที่ได้ใช้พลังทั้งหมดในการหลอมผนึกล้างไขกระดูกของจอมมารให้กลายเป็นอาวุธ เขาใช้พลังทั้งหมดกว่าจะชำระปราณมารสำเร็จ เมื่อพระเอกออกมาจากการเก็บตัว สิ่งแรกที่รู้คือมีนางมารร้ายลอบบุกรุกสังหารเผ่าเซียนที่อยู่หน้าประตู แล้วจับเทียนฮวนไปยังแม่น้ำเทียนอาคเนย์พระเอกก็ไม่รอช้ารีบตามไปทันที สิ่งแรกที่เขาสนใจไม่ใช่เทียนฮวนแต่เป็นนางเอก นางเอกซึ่งถูกไอมารกลืนกิน ยืนยิ้มมองดูเทียนฮวน ก่อนจะเข้าไปสวมกอดนางเอก พระเอกก็ได้ใช้อาคมทำให้นางสลบไป จากนั้นพระเอกได้สั่งให้กลุ่มทหารที่ประจบสอพลอเหมือนขี้ข้าในแดนเซียนมาเข้าเฝ้าพระในตำหนักใหญ่ โทษทัณฑ์ที่ต้องรับคือทำลายตบะสั่งขังคุกเซียนใต้ดิน ส่วนเทียนฮวนที่บงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นางเอก พระเอกก็เตรียมบทลงโทษที่สะสมกับนาง และยังตั้งใจบอกเรื่องบทลงโทษด้วยเสียงที่ดังฟังชัดข้างตำหนักที่นางเอกพักอยู่ เพื่อให้นางเอกรู้ว่าเขาจะไม่ปล่อยเทียนฮวน แถมยังจะให้สายฟ้าอัศนีพาลงมาสังหารเทียนฮวนทิ้งไปซะ นางเอกที่ฟังก็ถอนหายใจได้สักที แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะเทียนฮวนยังไม่หยุดความเลวทราม เอาอาวุธชิ้นเด็ดอย่างน้ำแข็งหมื่นปี ที่สามารถหลอมเป็นไขกระดูกเซียนได้ เพื่อใช้เป็นของล้ำค่ามอบให้พระเอก ให้พระเอกปล่อยนางไป เทียนฮวนนึกว่าของล้ำค่าขนาดนี้ พระเอกจะต้องยอมแน่นอน แต่นางคิดผิดที่ประมาณตนเองสูงเกินไป เพราะพระเอกนอกจากไม่ใยดี เขายอมอย่างเดียวคือไว้ชีวิตนาง แต่ยังกักขังและทรมานนางในแดนลับต่อไป เทียนฮวนได้ฟังจากปากทหารที่เป็นคนของนาง นางจึงงัดไม้เด็ดชิ้นสุดท้าย ปล่อยข่าวลือว่าตัวเองได้รับการอภัยโทษกลับคืนตำแหน่ง และพี่ชายของนางเอกก็ยังมีชีวิตอยู่ใต้เหวร้าง นางเอกที่รับฟังก็ไม่รอช้า ในเมื่ออย่างน้อยก็มีข่าวคราวพี่ชายของนาง จะเป็นหรือตายก็ต้องยอมลองดูสักครา นางเอกตัดสินใจลงไปยังเหวร้าง ที่นั่นปฐมจิตของจี้เจ๋อ เทพแห่งจักรวาลยังคงปกปักรักษาดินแดนร้างแห่งนั้นอยู่ เสียงที่คุ้นเคยดังกังวานเพื่อเตือนนาง แต่มีหรือที่นางเอกจะยอม นางกระโดดลงไป พบร่างพี่ชายนอนแน่นิ่ง รอบด้านมีแต่ปีศาจจ้องจะทำร้าย แม้นางเอกจะต่อต้านแค่ไหน ก็ไม่อาจหลุดพ้น โชคดีแค่สิ่งเดียว คือพี่ชายของนางยังมีลมหายใจอยู่ แม้จะอ่อนแรงเต็มทีก็ตาม นางเอกถูกเหล่าปีศาจทำร้าย จนสุดท้ายความโกรธแค้นที่ผสมไปกับความเข้าใจผิด นางเอกจึงดูดกลืนพลังมารเข้าไป เมื่อเข้าสู่หนทางมารอย่างเต็มตัว พระเอกที่รู้ข่าวว่านางเอกได้ลงไปยังเหวร้าง เขาก็ตามมา แต่มันช้าไปก้าวเดียว เพราะนางเอกได้กลืนไอปีศาจจนกลายเป็นมารแล้วจริงๆ วิธีเดียวที่จะช่วยนาง คือการทำให้นางสงบลงเสียก่อน พระเอกใช้พลังที่เหลือช่วยพี่ชายของนางเอก ขณะที่เขากำลังคิดหาวิธีที่จะพานางเอกซึ่งสลบไปและพี่ชายออกจากผนึกเหวร้าง เสียงชายคนหนึ่งที่แสนคุ้นเคยก็ดังกังวานขึ้น เสียงนั้นเป็นของเทพจักรวาลจี้เจ๋อ จี้เจ๋อใช้พลังของตนเองส่งพระเอกออกจากเหวร้าง และบอกเขาว่าจากนี้ไปอย่ากลับมาที่นี่อีก พระเอกพานางเอกกลับไปยังบ้านพักใจกลางป่าอีกครั้ง เมื่อนางเอกฟื้นคืนสติ เขามอบแท่นแก้วผลึกแก่นาง ให้นางใช้เป็นหนทางช่วยชีวิตคนในเผ่า แต่สำหรับซ่างจิ่วหอยน้อยที่ไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้ว สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่มีค่า นางต้องการเพียงแค่การแก้แค้น สังหารเผ่างูเหินของเทียนฮวนให้สิ้นซาก นางทิ้งผลึกแก้วที่เขาใช้พลังมากกว่าครึ่งหลอมมาอย่างยากลำบาก ทิ้งต่อหน้าเขาทำให้พระเอกที่อ่อนล้าเต็มทนล้มลงหมดสติ ส่วนนางก็กลับขึ้นไปยังแดนสวรรค์ สังหารเทียนฮวน ให้คำสัตย์จะล้างแค้นแทนเผ่าหอยมุก จากนี้นางจะสังหารเผ่างูเหินให้สิ้นซาก และตอนที่ 17 ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง รับชมตอนนี้เสร็จต้องมีสะใจช่วงท้ายที่นางเอกแก้แค้น เอาจริงอยากให้จัดหนักกว่านี้ ตายง่ายไปหน่อย เผ่าของนางเอกยังต้องทนทุกข์อยู่นานกว่าจะสิ้นชีพ ยายเทียนฮวนควรโดนให้มากกว่านี้ค่ะ แต่ก็เถอะนะ ถึงยังไงอย่างน้อยเผ่าหอยก็ยังมีพี่ชายนางเอกด้วยอีกคนที่มีชีวิตอยู่ เท่ากับว่านางเอกก็ไม่เดียวดาย ยังเหลือพี่ชาย ส่วนพระเอกพ่อก็ดีมาก ดีมากๆเลย เสียดายที่มักจะรู้อะไรช้าไปก้าวเดียวเสมอนะคะ ตามไม่ค่อยทันยายเทียนฮวนสักเท่าไหร่ จบตอนนี้แล้ว ช่วงว่างๆหลังเล่นสงกรานต์ อย่าลืมกลับไปรับชมกันนะคะ ทาง Youku และ True ID ส่วนคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ